มีหัวควายเนี่ยจะทำอะไรก่อนดีเอ่ยครับผมก็ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ก็อันนี้นะเป็นหัวควายจาก พ่อเอามาให้เห็นว่า จะทำ สถานที่แห่งนี้นะเป็นบ้าน จะทำเป็นคาเฟ่นะคาเฟ่สำหรับ ทำร้านขนมทำร้านกาแฟสดประมาณนั้นนะ ก็ได้วัตถุดิบเป็นหัวควาย หัวควายก็หลายหัวอยู่นะเป็นหัวเก่าแก่แล้วแหละ พอเอามาให้ จะเนรมิตพื้นที่ ว่าง บริเวณบ้านเนี่ยนะ บริเวณนี้ จะทำเป็นคาเฟ่ แต่ก็ เป็นคาเฟ่ที่แบบค่อยๆต่อเติมนะไม่ได้ลงทุน ทำทีเดียวค่อยๆสร้างครับผมก็เพราะว่ามันยังไม่ได้กลับมาอยู่บ้าน ก็ใกล้จะเกษียณตัวเองแล้วแหละใกล้เต็มที่แล้วเลยต้องปูทางไว้ก่อน จะทำเป็นคาเฟ่นะเป็น บ้านนอกบ้านนอก บรรยากาศ แนว กลางทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งนะ <laughs> ไม่ถึงกับกลางทุ่งมาติดส่วนมากติดป่าเลยไม่รู้จะมีใครมากินหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ก่อน ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ขนาดไหนนะฝากยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวบรรยากาศบ้านๆเฉยๆเพราะว่า มันยังไม่ เกิดขึ้นสำหรับคาเฟ่ในอนาคตเราอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้าน ก็ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาไว้นิดๆหน่อยๆ สำหรับบนเนื้อที่2ไร่นะก็ รองรับการเกษียณของเรานะอันนี้เป็นบ่อน้ำที่อยู่หลังบ้านนะขุดไว้ นิดๆหน่อยๆครับผมเลี้ยงปลาสวายไว้อันนี้เลี้ยงปลาสวายไว้ก็ ให้พ่อเป็นคนมาเฝ้าบ้านไอ้เราก็ยังทำงานอยู่นะก็ คลิปนี้เป็นคลิป ขายฝันเขาเรียกคลิปขายฝันนะยังไม่เกิดขึ้นจริงขายฝันที่เราจะ เนรมิตพื้นที่ว่างในบ้านของเรานะให้เป็นคาเฟ่กาแฟสดร้านอาหาร แต่ จะมีอะไรมาเพิ่มเติมอะไรกันนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ ของคนขายฝันไปก่อนนะผมก็ยังไงก็ ฝากติดตาม กันด้วยนะผมว่ามันจะ เกิด ขึ้นจริงไหม ตามฝันไหมลงเสาลงอะไรไปก่อน ประมาณนี้ครับผมพื้นที่ว่างๆโล่งๆบนเนื้อที่2ไร่ครับผม ขอบคุณครับผมยังไงก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมขอบคุณครับ